สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ถึงเวลาทำอาหารเช่นเคยนะคะ วันนี้จะทำหมี่กรอบราดหน้าจ้า อันนี้เป็นหมี่ก้อนนะคะ เราต้องเอาไปลวกซะก่อนนะคะ ลวกเสร็จไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็แบะแบะออกให้มันให้มันอ่าไม่ร้อน แล้วทีนี้เราจะเอาไปทอดน้ำมันน้อยๆนะคะ ทอดน้ำมันน้อยๆแล้วก็พักไว้ใส่จานนะคะ เรามาดูเครื่องกันเลยจ้ะ วันนี้ก็จะใส่กุ้งด้วยนะคะ ใส่กุ้ง อ่า ใส่กุ้งล้างสะอาดแล้วนะคะ ผ่าหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู หมักหมูไว้หมูซื้อแบบอย่างนิ่มมานะคะ มีไข่ไก่ หอยนางรม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวน้ำตาล พริกไทย น้ำมันงา ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงา แล้วก็มีแป้งข้าวโพด นิดหน่อยตามด้วยน้ำมันพืช น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ กระเทียมสับจ้า ผักของเราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นอ่าหมี่กรอบราดหน้าสูตรอ่ากวางตุ้งสูตรฮ่องกงนะคะ อันนี้เรามีอันนี้แช่น้ำเกลือไว้แล้วล้างสะอาดแล้วนะคะ เราจะเอาเฉพาะยอดมันนะคะ อันนี้ก็ยอดเอาเฉพาะยอดมันนะคะ เราไม่หั่นนะคะ เราจะเอายอดแบบนี้เลยนะคะ อ่า ยอดกวางตุ้ง แครอทหั่นบางๆ อ่า มีเห็ดด้วยใส่เห็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดหั่นเป็นแว่นนะคะข้าวโพด แล้วก็มีถั่วหวาน เราใส่ถั่วหวานผักก็จะเยอะหน่อยนะคะอ่ะส่วนนี้ก็เราจะไปลวกน้ำก่อนประมาณหนึ่งนาทีนะคะเอาไปลวกน้ำก่อน ส่วนก่อนที่จะลวกผักเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลวกอ่าเส้นก่อนนะคะ เราจะมาลวกเส้นก่อนจ้ะ เส้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ มาจ้ะ น้ำเริ่มร้อนแล้ว ใส่เส้นลงไปนะคะ เราจะลวกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำออกไม่ต้องล้างจ้ะ จากนั้นเราจะมาลวกผักนะคะ ลวกผักประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ ปาจาน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ผักลงไป ลวกประมาณแค่นาทีเดียวพอนะคะ โอเคประมาณนี้เทน้ำออกไม่ต้องล้างจ้ะ จากนั้นเราจะมาทอดหมี่จะมาผัดหมี่ก่อนนะคะ ทอดหมี่ก่อนนะคะ หมี่ของเราพักไว้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้กรอบเลยนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะ โอเค สวยงามมากเลยจ้า ทอดพอเหลืองแล้วก็ใส่จานได้เลยนะคะ โอเคจ้าเราทอดประมาณนี้นะคะ ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ นี่จ้ะ จากนั้นเราก็มาลงมือทำเลย ใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อย กระเทียมสับ ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็จะมาใส่ ซุปไก่ ใส่ซุปไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำนิดหน่อย โอเค ต้มก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่พริกไทย เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว ซอสหอยนางรม นิดหน่อย ไม่เยอะ นิดหน่อย ประมาณหนึ่งช้อน ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ทีนี้ก็รอให้เดือด เรามาทำแป้งเปียกกันเลยจ้ะ ทำแป้งเปียกรอไว้เลยนะคะ ใส่น้ำมันงาไปนิดนึง โอเค นิดเดียว พอน้ำเดือดเราจะมาใส่แป้งเปียกนะคะ เราใส่ไปนิดเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องใส่หมูเข้าไป เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไปนะคะเราใส่นิดเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ ใส่ประมาณนี้ก่อน จากนั้นเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักรอให้หมูสุกก่อนนะคะ ส่วนแป้งเปียกเดี๋ยวเราใส่ที่หลังได้เราใส่ไปนิดเดียวก่อน หมูของเราก็จะนิ่มนะคะ จากนั้นเราใส่ผักเข้าไปเลยจ้ะ ใส่ผักเข้าไปเลยนะคะ เราจะมาเพิ่มแป้งเปียกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความเหนียว แป้งเปียกอีกนิดนึง แป้งเปียกยังเหนียวไม่พอนะคะ ใส่หมดไปเลยโอเค แค่นี้ก็เหนียวพอแล้วนะคะ โอเคเราจะมาราดใส่กะหมี่ที่เรา อ่าผัดไว้นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อย ราดลงไปกับหมี่เลยนะคะ เราจะราดลงไปประมาณนี้ แค่นี้พอแล้วจ้ะ หมี่กรอบราดหน้าสไตล์กวางตุ้งของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ